ดวงตาอัจฉริยะบนท้องฟ้าเป็นฉายาที่ถูกขนานนามให้กับ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและควบคุมการรบ ที่กองทัพอากาศไทยครอบครองอยู่ในปัจจุบัน อาวุธลับชิ้นนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเฝ้าระวังป้องกันประเทศ ทั้งในยามสงบและสถานการณ์ตึงเครียด เพราะความสามารถของมันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการบินลาดตระเวนเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญในการควบคุมยุทธการทางอากาศแบบครบวงจร SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C พัฒนาขึ้นโดยบริษัท SAAB จากสวีเดนใช้พื้นฐานเครื่องบินโดยสารขนาดกลาง SAAB สามร้อยสี่สิบ มาดัดแปลงติดตั้งเรดาร์ เอริอาย ซึ่งเป็นเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ในเวลาอันสั้น โดยเรดาร์สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศเลวร้ายทำให้ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอดสายตาได้ง่าย ความน่ากลัวของ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C อยู่ที่ระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้หลายร้อยเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบข้าศึก เครื่องบินลำเลียง หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลไปยังศูนย์บัญชาการและเครื่องบินรบของฝ่ายเราแบบเรียลไทม์ ช่วยให้การตัดสินใจในสนามรบเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ สำหรับกองทัพอากาศไทย SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศอย่างมาก ก่อนหน้านี้ไทยต้องพึ่งพาวิธีการเฝ้าระวังจากเรดาร์ภาคพื้นดิน ซึ่งมีข้อจำกัดเรื่องระยะและพื้นที่ครอบคลุม แต่เมื่อมี SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ก็สามารถมองเห็นและเตือนภัยได้ไกลกว่ามาก รวมทั้งสามารถบินไปยังจุดยุทธศาสตร์ที่ต้องการได้อย่างคล่องตัว หนึ่งในจุดเด่นของเรดาร์ เอริอาย คือเทคโนโลยีสแกนแบบ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array ที่ใช้การบังคับทิศทางคลื่นด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ แทนที่จะหมุนเสาเรดาร์เหมือนรุ่นเก่า ทำให้การตรวจจับเป้าหมายเป็นไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีความยากต่อการถูกตรวจจับด้วยระบบเตือนเรดาร์ของข้าศึก เพราะคลื่นเรดาร์ของมันมีความถี่และลักษณะเฉพาะที่ซับซ้อน ในสถานการณ์จริง SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังแต่ทำงานประสานกับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพ เช่น แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen หรือ เอฟ สิบหก โดยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือน มันสมองกลาง ส่งข้อมูลตำแหน่งและทิศทางของข้าศึกให้เครื่องบินรบเข้าโจมตี หรือหลีกเลี่ยงการปะทะในจังหวะที่ไม่เหมาะสม ทำให้เราสามารถใช้กำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ยังสามารถสนับสนุนภารกิจอื่นๆได้เช่นการค้นหาและกู้ภัย ซา การลาดตระเวนชายฝั่งเพื่อตรวจจับการลักลอบขนสินค้าและบุคคลผิดกฎหมาย รวมถึงการสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงในช่วงเหตุการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งในอดีตมีการนำไปใช้ช่วยค้นหาเรือและเครื่องบินที่สูญหายในพื้นที่ทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน แม้รูปร่างของ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C จะดูไม่ดุดันเหมือนเครื่องบินรบ แต่ภายในบรรจุระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ชั้นยอดที่ทำให้มันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อฝ่ายตรงข้าม ข้าศึกจะต้องกังวลอย่างมาก ถ้าทราบว่ามี ดวงตา นี้กำลังเฝ้ามองอยู่เหนือฟ้าเพราะหมายความว่าทุกการเคลื่อนไหวกำลังถูกติดตามแบบไม่มีทางซ่อนตัวได้ การมีเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเช่นนี้ยังสร้างผลทางจิตวิทยาอย่างมหาศาล เพราะศัตรูจะไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยประมาท และต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการถูกตรวจพบตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่เขตป้องกันของเรา ซึ่งนั่นเป็นข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่มีค่าอย่างยิ่ง กองทัพอากาศไทยได้บรรจุ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C เข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และยังคงดูแลปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันสมัยอยู่เสมอ ความร่วมมือกับสวีเดนทำให้เราสามารถบำรุงรักษาและอัปเกรดระบบต่างๆได้ตามความต้องการรวมถึงการฝึกกำลังพลให้มีความเชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการระบบเตือนภัยล่วงหน้า ในโลกที่ภัยคุกคามทางอากาศพัฒนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ประเทศมหาอำนาจให้ความสำคัญอย่างสูง เพราะมันสามารถชี้เป็นชี้ตายได้ว่าใครจะได้เปรียบในสงครามยุคใหม่ และสำหรับประเทศไทย SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ก็คือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ท้องฟ้าเหนือประเทศยังคงปลอดภัย นี่คือเหตุผลว่าทำไม SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW และ C ถึงถูกมองว่าเป็น อาวุธลับที่ศัตรูไม่อยากให้เรามีเพราะมันทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาไม่ต่างจากการเปิดโปงต่อหน้าดวงตาอัจฉริยะ ที่พร้อมจะส่งสัญญาณเตือนและประสานการโจมตีได้ในทันที